นี่ครับหมายเราวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ เดี๋ยวพาไปยิงปลาครับ หมายเราวันนี้อยู่ไหนครับ ไปดูเลยครับ
ใช่ยังเนี่ย
ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่หนังกระติก
ใส่ได้อืมได้อีกตัวแล้วป่ะล่ะ
โอ้ยสองตัวแล้วโน่นโน่นโน่นไปดูไปดูดูสภาพโน่น
อืม โอ้เนี่ยเห็นว่าโอ้เห็นด้วยในกล่องเห็นอยู่ด้วยนี่
ฮะ
ในโทรศัพท์เห็นอยู่ด้วยแก่งปัง
ไงตัวนอนแอ่งแมงเลย
อะไรอีกตัวอีกเสร็จเลย
นู่น นอนแอ่งแมงอยู่นู่น
อืม บ้ามีตัวโอ้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เจ้าเจ้าเจ้าโอ้มือสังหารมันเนี่ย
ไหนลอยอยู่ไหนอะ
เว้นขึ้นน้ำเล็กก็ติเอ้ยขึ้นเป็นเครื่องหรอบ่ เนี่ย
มองแค่เลยว่ะ
สองแต้มโอ้เบิ่งตีนกับเกือบ เบิ่งปลากับตีน
โอ้ โอ้ถูกสันหลังนี่หว่า ถึงหลุด ช่วงเหนียวจริงนะ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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  ตัวเงี้ยหนึ่ง โทรศัพท์ตกน้ำซะ โอ้เพียงโทรศัพท์กันน้ำ
ดวงมันแข็งจริงว่ะตัวนี้ไหม
ยิงถึกยิงถึกสองดอกก็จะหลุดตลอด
เออ
โอ้ เป็นปลาดวงแข็งหรือคนดวงบดี อ๋อแม่นเด้อถึกสองเที่ยน
นู่นน่ะ มันเจิดนะ
อืม
อยู่ใต้น้ำเคาะหัวมันเลยให้มันมาตื้นๆ
ไปไปแล้วไปแล้วไปมองตื้นแล้ว ที่ท้ายเอาคนหรือท้ายเอาอย่างนี้นี่นี่ยุ่งไหนก็
เราถ่ายตอนตอนได้อะ
อืม
ไหนไปไหนแล้ว
ยุตรงนี้ ตัดไปตอนได้เนาะ
มันยันยานนึกว่าหลุดแล้ว
โอ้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  ตัวนี้เติบว่าแม่นตัวนี้เติบตัวตัวนี้เลยแหละ โอ้ตัวนี้มีแต่ค่อยคมกระสุนกระสุน
สามครั้งสี่ครั้งแต่ยิงอยู่นี่คนเดียวนะ
เออ โอ้มื่นก็จะได้ไปหาไหนนะมื่น
ฮะ
มื่นจะได้ไปหาทางใดอีกเนาะ
นี่แหละเดินตามคลองน้ำเนี่ย
มามาตกปลาบ่เนี่ย
พรุ่งนี้นะ
บ่ซุมื้อนี่มาตกปลาบ่
มา
มา
ทุกวันนี้ตกปลาหาหากินแล้วเงินเดือนน้อย
หน่อยอะตกปลากิน
เงินเดือนน้อยหาปลากิน
นอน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  คันคันน้ำลายนี่คือติบ่ได้
โอ้ยไม่ได้หรอก
เป็นอะไรตัวนะ โอ้ไปแต่ฟังฟังพุ่นละนะพุ่นนะ ตกปลา
สงสารมัน
ปล่อยดิ
ไม่ดึงขึ้นมาจากน้ำดิ
อ๋อสงสารมันก่อนได้ยินว่าสิไงไม่ได้เขาว่าเขาปล่อยไปแล้ว โอ้ตัวไงเนาะ
โอ้ยสงสารมันดึงขึ้นมาน้ำ
โอ้โอ้ตัวนี้เนี่ยต้องทำขาต่อยนั่น ไอ้กอบจับปากแค่ไอ้จับปากล่างน้ำแล้วโชว์ด้วย
ยอด
อืม สุดจัดประคิก โอ้ที่ที่ว่าเป็นอันนั่นอีกทีเนี่ย ที่เป็นประเด็นดามงดราม่ากันทีเนี่ย
อือหืองอเลยนะ
อืม มันจังสั้นละ ติดที่ไหนก็ไม่หลุด
อือหือ หักแล้ว
ฮัก
อืมเหลือติ่งเดียวทีนี้
เรียบร้อยโอ้เรียบร้อยเลย เอาจับจับปากไอ้กอบจับปากมันก็จะเป็นหลุด โอ้ตาย
กลัวนั่นน่ะ
แก้วเอาล้างน้ำก่อนมันค่อยงาม โอ้โหไม่ไหลเลย ไม่ไหลดีก็เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยนั่งกระปิกอะไร
กวน ตกน้ำไปไกลกว่านี้
เอาแต้มมาโชว์ป่ะ โอ้แก้ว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 
สุดยอดครับสุดยอดสามตัววันนี้
สามตัว
สามตัว เรียงใหญ่หาน้อย สุดยอด กับง่ามนางกระติกอีแดงครับ
เอาเอาขวด
ลูกดอก
มึงเอาขวดง่ายไปเลยเอาขวดน้ำซ้ำนี่
โอ้โห อยากบอก ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ทีนี้ อือหือ ยอด
โอ้มึงสีตัวใหญ่กูมัวมันเปียงกูมัว
งามหนังกระติกอีแดงของเล่นใหม่ครับโปรโมทโปรโมท
ร้านไหนครับซื้อร้านไหนซื้อร้านน้ำมันบ่
สั่ง สั่งในเพจครับสั่งในเพจสุดยอดวันนี้
เอานี่ หน้าตาเป็นสีแล้วโอ้สุดจัดประชิก
สามแต้มครับสามแต้ม สามแต้ม มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ อืม ยอด
มาสิบเบ็ดมาสิบเบ็ดบ่ได้ยิงเอา